สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เรามาดู 10 ล่างเดินดีชน 3 สูตรนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อน คำเตือนข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลข เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ คลิปนี้เรามาดู 10 ล่าง 3 สูตรนะท่านผู้ชมนะ สูตรที่ 1 นี้ยังเป็นสูตรเดิมของงวดที่ผ่านมาที่เข้าผ่านนะครับ ส่วนสูตร 2 สูตร 3 ผมเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็เป็นสูตรเก่านั่นแหละท่านผู้ชมที่เคยพักไว้นานแล้วนะก็ หลุดแล้วเขาก็กลับมาเดินอีกหลายงวด ผมก็เลยนำมาเนื่องจากตัวเลขนั้น ก็ไปในทิศทางเดียวกันสำหรับ 10 ล่างงวดนี้ถือว่ายากเพราะว่าตัวเลขกระจัดกระจายท่านผู้ชมผมก็เลยต้องเอาหลักหน่วยมาลงให้ก่อนคลิปแรก คลิปนี้ก็ดูแล้วก็ น่าจะลงตัวแล้วผมก็เลยนำ ทั้ง 3 สูตรนี้มาลงให้ FC ได้ชมกันสำหรับ 10 ล่างเดินดี 3 สูตร สูตรที่ 1 เป็นสูตรเดิมของงวดที่ผ่านมา สูตร ร้อยบนบวกหน่วยบนคูณ 3 บวก 1 คงที่ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก 1 บวก 1 บวก 4 บวก 1 บวก 1 บวก 1 นะครับ ผมใช้สถิติงวดที่ออก 51 เป็นสถิติงวดแรก เรามาดูสถิติแล้วค่อยมาคำนวณ งวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่ 16 ผลรางวัลออก 63 เราให้เด่นที่ 5 6 7 1 2 3 4 นะครับ หลัก 10 ก็คือ 6 ตัวที่ 2 ก็ถือว่าผ่านนะครับ เป็นงวดที่ 16 ยังไม่หลุดนะครับ 16 งวดยังไม่หลุดสำหรับสูตรเดิมสูตรที่ 1 นะ เรามาคำนวณงวดที่ 1 กันยากันนะครับ สูตรร้อยบนบวกหน่วยบนคูณ 3 บวก 1 คงที่ ร้อยบนก็คือ 8 บวกหน่วยบนคูณ 3 หน่วยบนก็คือ 5 5 3 15 บวก 1 คงที่นะครับ5บวก1ก็ได้ 6 อันนี้ได้ 8 8บวก6ได้ 4 เด่นตัวแรกนะครับเด่น4บวก1 5บวก1ได้6บวก4นะ6บวก4ได้0บวก1ได้1บวก1ได้2แล้วก็บวก1ก็ได้3 4 5 6 0 1 2 3 4 5 6 0 1 2 3นะครับ นี่เป็น10ล่าง เดินดีสูตรที่1นะครับ ทีนี้เรามาดูสูตรที่2กันสูตรที่2นี่เป็นสูตรเก่าที่ผมพักไว้หลายงวดแล้วผมก็นำมาอีกเนื่องจากว่า ตัวเลขนั้นค่อนข้าง ไปในทิศทางเดียวกันนะถึงแม้จะมีหลุดนะท่านผู้ชมนะสูตรนี้นะสูตรที่2นี่มีหลุด1งวดนะครับ จากเขาหลุดแล้วเขาก็กลับมาเดินอีก8งวดนะเดินกลับมาเดินอีก8งวดเรามาดูกันสูตรนี้นะครับใช้ หมื่น บวก102คูณ2บวก9คงที่ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก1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 บวก2บวก1นะครับ ผมใช้สถิติงวดที่ออก51เป็นสถิติงวดแรก เรามาดูสถิติแล้วค่อยมาคำนวณเนี่ยครับ เคยหลุดงวดที่ออก85นะจากนั้นก็กลับมาเดินเลยท่านผู้ชมนะ งวดล่าสุดนี่ออก63เราให้เด่นที่2 3 4 5 6 8 9หลัก10ก็คือ6ก็ผ่านนะครับ1 2 3หลังจากเขาหลุดแล้วเขาเดินอีก8งวดนะท่านผู้ชมนะ ก็ อยากให้ FC ให้ความสำคัญกับงวดปัจจุบันมากกว่าสถิตินะบางครั้งสถิตินี่เดินดีท่านผู้ชมแต่งวดปัจจุบันหลุดนี่ก็ไม่มีประโยชน์นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะให้ความสำคัญกับ ตัวเลขงวดปัจจุบันเป็นสำคัญนะสูตรอาจจะมีหลุดบ้างนะแต่ก็จะ ไม่เกิน2งวดหลุดอาจจะหลุดสัก1งวดจากนั้นก็ไม่หลุดซ้ำกลับมาเดินนะท่านผู้ชมผมก็จะ ยังนำมาใช้อยู่นะเพราะดูตัวเลขปัจจุบันเป็นหลักนะครับ เรามาคำนวณงวดที่1กันยาสูตรใช้หมื่นบวก102คูณ2บวก9คงที่ หมื่น ก็คือ9บวก102คูณ2 102ก็คือ2 2 2เป็น4บวก9คงที่4บวก9ได้3อันนี้ก็ได้9 9บวก3ก็ได้2นะเด่นตัวแรกเด่น2 3 4 5 6 บวก 2 ได้ 8 บวก 1 ได้ 9 เด่นสูตรที่ 2 นะครับ เด่น 10 ล่างสูตร 2 เด่น 2 3 4 5 6 8 9 2 3 4 5 6 8 9 ก็ขอให้เดินต่อนะครับท่านผู้ชมนะสำหรับ 10 ล่างสูตรที่ 2 นะ ทีนี้เรามาดูสูตรที่ 3 สูตรนี้ก็เป็นสูตรเก่าหลายงวดแล้วท่านผู้ชมนะผมก็ เขากลับมาเดินต่อผมก็เลยนำมาเปลี่ยนให้ลงให้กับแทนสูตรที่หลุดนะครับสูตรที่ 3 นะครับร้อยบนคูณ 4 บวกหน่วยบน ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก2บวก3บวก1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 นะครับ ผมใช้สถิติงวดที่ออก 51 เป็นสถิติงวดแรก เรามาดูสถิติกันนะครับสำหรับสูตรนี้นะ มีหลุด1งวดท่านผู้ชมเนี่ยครับ จากนั้นก็กลับมาเดินอีก5งวดนะ งวดที่ผ่านมาออก 63 เราให้เด่นที่ 4 6 9 0 1 2 3 ก็หลัก 10 ก็คือ 6 นะครับผ่านนะครับ16 งวดหลุดไป 1 งวดเหมือนกับสูตรที่ 2 นะครับสำหรับสูตรที่ 3 เรามาคำนวณงวดวันที่ 1 กันยากันร้อยบนคูณ 4 บวกหน่วยบนนะครับ ร้อยบนก็คือ 8 4 8 32 นะครับก็ได้ 2 นะ บวกหน่วยบนก็คือ 5 นะ5บวก 2 ก็ได้ 7 เด่นตัวแรกได้ 7 เอา 7 ไปบวก 2 ได้ 9 9 บวก 3 ได้ 2 นะครับจากนั้นก็บวกทีละ 1 แต้มก็ได้ 3 4 5 6 10 ล่างสูตรที่ 3 นะครับ ได้เด่น 7 9 2 3 4 5 6 7 9 2 3 4 5 6 สูตรที่ 1 สูตรที่ 2 แล้วก็สูตรที่ 3 ผมจะใช้แค่ 3 สูตรนี้เท่านั้นนะท่านผู้ชมยังมีอีกหลายสูตรที่ผมไม่ได้เอาลงนะท่านผู้ชมนะ ผมพยายามจับกลุ่มสูตรที่ไปในทิศทางเดียวกันซึ่ง ก็ยากพอสมควรสำหรับหลัก 10 งวดนี้นะ ก็ เหมือนงวดที่ผ่านมานี่10ไปหน่วยแล้วก็หน่วยมา10ท่านผู้ชมแต่เราก็ยังถูกเพราะว่าเราจับคู่ถูกท่านผู้ชมนะดับเอาอยู่นะ ดับเอาอยู่เด่นมาถึงแม้จะสลับหลักแต่ก็ยังถูกนะครับเพราะเราซื้อตัวกลับด้วยนะครับเข้าตัวเด่นที่สุดตรงๆไอ้ ตัวกลับก็คือ63นะครับเราให้3663นะ สำหรับงวดนี้นี่ผมก็จะใช้3สูตรนี้เป็นหลักนะครับก็คือ เอาทั้ง10ล่าง3สูตรนี้มาชนกันนะผมจับชนให้นะท่านผู้ชมนะ คลิปที่แล้วหน่วยล่าง3สูตรผมให้ชนที่168งวดนี้นะท่านผู้ชมมาคลิปนี้นะ10ล่าง3สูตรเรามาจับชนพร้อมๆกันเลยนะครับ0นะ0มี1สูตรตัดทิ้ง1มี1สูตรตัดทิ้ง2 1 2 3นะครับ ตัวแรก2 3ก็1 2 3ได้3 4มี4ก็1 2 3 2 3 4 5 1 2 3 5ก็3ท่านผู้ชม6 1 2 3 6ก็3โอ้โห7 7มีสูตรเดียวตัดทิ้งนะครับ8มีสูตรเดียวตัดทิ้ง9มี2สูตรผมตัดทิ้งเลยนะครับ2 3 4 5 6 2 3 4 5 6 2 3ท่านผู้ชมนะ10ล่าง ชน3สูตรนะชนกันที่2 3 4 5 6 10ล่าง3สูตรชนกันถึง5ตัวท่านผู้ชม2 3 4 5 6 2 3 4 5 6เลขดับผมยังคำนวณไม่เสร็จเท่าที่คำนวณได้ท่านผู้ชมเท่าที่คำนวณได้นะตัวเลขส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเอามาตัดกับ5ตัวนี้หลัก10นี่จะเหลือเด่นๆอยู่แค่2ตัวเท่านั้นแล้วก็เด่นที่สุดแค่ตัวเดียวนะ เพราะฉะนั้นนี่ตัดดับแล้วก็จะเหลือ1-2ตัวเท่านั้นนะครับดับงวดนี้ก็ผมค่อนข้างมั่นใจว่าน่าจะเอาอยู่นะ ก็เป็น10ล่างชน3สูตรชนที่2 3 4 5 6 2 3 4 5 6ท่านผู้ชมขอให้มาทีเถอะนะ หลักหน่วยชนกันที่1 6 8ชน3ตัว หลัก10ชน5ตัวนะเอาดับมาตัดก็จะเหลือ1-2ตัวเท่านั้นนะเดี๋ยวผมขอ คำนวณเลขดับทั้ง10และหน่วยก่อนนะครับถ้าเสร็จหมดนี้น่าจะเห็นแนวโน้มตัวเลขนะแต่เท่าที่ดูนี่ก็ ผมคำนวณยังไม่ถึงครึ่งเลยท่านผู้ชมผมใช้หลายสูตรนะสำหรับ ดับ10และดับหน่วยงวดนี้นะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาดับ10นี่เอาไม่อยู่แต่ว่าดับล่างเอาอยู่ดับหน่วยเอาอยู่นะครับ ก็เชื่อว่าดับงวดนี้จะเอาอยู่ทั้ง10และหน่วยแล้วก็ดับล่างด้วยนะครับ นี่ก็เป็น10ล่างเดินดีชน3สูตรนำไปพิจารณาดูนะครับอย่าเพิ่งตัดสินใจนะครับ นำไปเทียบกับสูตรต่างๆที่ท่านมีหรือกับข้อมูลที่ท่านมีจากที่อื่นๆหรือของท่านเองนะ ก็ชน 2 3 4 5 6ท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้คลิปหน้าเรามาดูดับ10ล่างแล้วก็ดับหน่วยล่างในลำดับต่อไปเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ